สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การติดตั้งปลั๊กอินของ obs นะครับ ก็คือจะทำให้เราสามารถเห็นการกดปุ่มที่ keyboard ของเรา หรือจะเป็นที่ mouse ของเราก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมกดปุ่ม A ปุ่ม S D อะไรเงี้ย Space Bar Control Shift หรือคลิกซ้ายคลิกขวาครับ scroll mouse ลง scroll mouse ขึ้น ก็จะมีบอกไว้ที่ด้านขวามืออย่างนี้ครับ หรือทางด้านซ้ายมือนี่ครับ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปแปะให้ที่ใต้คลิปของ YouTube นะครับ ให้เราเอาลิงก์มาวางที่นี่ครับ แล้วกดเข้าไป ก็จะได้หน้าเว็บนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ให้โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ input overlay win สามสองจุดหกสี่ นะครับ อ่า กดดาวน์โหลดได้เลยครับ กดคลิก จากนั้นก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้รอสักครู่นะครับ รอจนโหลดเสร็จก่อน เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็ให้เปิดไฟล์นะครับ ที่เราโหลดมา ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ทีนี้ก็จะขึ้นหน้าต่าง หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ คือเป็นปลั๊กอินกับ preset นะครับ ให้เราเอาปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้ครับ เอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของ obs ที่เราลงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขออธิบายก่อนนิดนึงก็คือ obs นะครับ จะมีเวอร์ชัน สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิต ก็ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าไปดูที่เราลงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู ปกติเวอร์ชัน หกสิบสี่ บิตนะครับ จะอยู่ใน Program Files Program Files ธรรมดานะครับ เวอร์ชัน หกสิบสี่ บิต ส่วนเวอร์ชัน สามสิบสอง บิตจะอยู่ใน Program Files จุด เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ซึ่งของผมลงไว้ที่ตัว หกสิบสี่ บิตนะครับ ผมผมก็จะเข้าไปที่ Program Files แล้วก็เข้าไปที่ obs เราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อ Data และ obs plugin นะครับ ให้เรา copy ตรงนี้ครับ ตรงนี้ลากวางเข้ามาได้เลย ซึ่งจริงๆผมลากวางเอาไว้อยู่แล้วนะครับ มันก็แล้วผมเปิด obs ค้างไว้อยู่ด้วย มันก็เลยยังอาจจะยังวางไม่ได้ แต่จริงๆถ้าคิดว่าวางสำเร็จนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ <coughs> เมื่อเราวางเรียบร้อยนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม obs ขึ้นมานะครับ อ่า อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกโฟลเดอร์หนึ่ง ซึ่งก็คือ preset นะครับ โฟลเดอร์ preset นะครับ จะเก็บรูป keyboard ที่เราต้องการเอามาใช้นะครับ และ config ต่างๆด้วยนะครับ ให้เราเอาไว้ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ในที่ผมเอาไว้ก็คือผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อ keyboard and mouse นะครับ อันนี้เราเป็น new folder ได้เลย แล้วก็เอาเข้าไปวาง แล้วเราก็ลองแตกไฟล์ออกมาให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างอย่างละอันดีกว่า สมมติว่าผมจะเอา pattern ที่เป็น W A S D นะครับ ผมแตกไฟล์ออกมาก็จะได้ไฟล์อันนี้นะครับ หรือจะเป็น Q W T Y นะครับ เดี๋ยวผม extract ออกมาก่อน ก็ <coughs> จะได้เป็นรูปอย่างนี้นะครับ รูป keyboard เดี๋ยวถ้าไปดู W A S D ที่ผมใช้ไว้นะ ก็จะเป็น keyboard อย่างนี้ เป็น pattern อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู pattern จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปเล็ก อ่า อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน จะเอาไปใช้บนหน้าจอของเรานะครับ อันนี้ก็จะเห็นรูปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเปิดโปรแกรม obs ขึ้นมานะครับ โปรแกรมนี้ อ่า obs อันนี้นะครับ เมื่อเราจะใช้ครับ ให้เรากดคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็กด add นะครับ เลือกคำที่เป็นว่า input overlay นะครับ ก็ใส่เป็นคำว่าอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ กดโอเคไป อ่า ทีนี้เราก็ต้องไปเลือกไฟล์ของเรานะครับ ไฟล์ที่ผมจะเลือกตรง overlay image file นะครับ ก็เลือกรูปที่เราต้องการจะใช้นะครับ สมมติผมไปเลือก W A S D นะครับ คือ layout ตัว แต่ผมจะเลือกตัว ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้ว layout config file ครับผมจะไปเลือกตัวที่เป็น minimal นะครับ เมื่อผมกดนะครับ มันก็จะเหลือเท่านี้มาให้เลย ผมก็กดโอเค อ่า มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้ว เหมือนกับอันข้างล่างที่ผมใส่ไว้ตั้งแต่แรก ถ้าผมกดครับ มันก็จะขึ้นตามเหมือนกัน อ่า เราสามารถย่อขยายได้ หรือถ้าเราต้องการเพิ่มเมาส์ขึ้นมาก็ add input overlay เอาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะก็กดโอเคไป อ่า ทีนี้เราจะไปเลือกไฟล์ mouse นะครับ เมาส์นี่ครับ ผมเลือกขึ้นมา จากนั้นเราก็เลือก layout config file นะครับ เลือกเป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวมันจะมีบอกอยู่นะว่าอันนี้เป็นปุ่มลูกศรนะครับ ลูกศรเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยครับ หรือจะเป็น อย่างนี้นะครับ หรือถ้าไม่ต้องการให้เห็นการเลื่อน mouse ครับ เราก็ไปเปลี่ยนไปเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้จะหายไปเลย สามารถคลิกได้อยู่ scroll ได้ อ่า แล้วกดโอเค มันก็จะได้อันนี้ออกมา แล้วก็ลากไปตามที่เราต้องการไว้นะครับเนี่ย คลิกซ้ายคลิกขวามันจะขึ้น scroll mouse เนี่ยขึ้นเหมือนกันเลยครับ ครับ ผมก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ